เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรแจ้งขึ้นทะเบียน และปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรปี 2565 มีข้าว ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ มันสำปะหลัง สับปะรดโรงงาน อ้อยโรงงาน ปาล์มน้ำมัน ยางพารา กาแฟ ไม้ผล ไม้ยืนต้น กัญชง กัญชา กระท่อม แมลงเศรษฐกิจ นาเกลือสมุทร พืชอื่นๆนะคะ เพื่อจัดทำฐานข้อมูลเกษตรกรเป็นรายครัวเรือน สนับสนุนการดำเนินงานตามนโยบายและมาตรการของภาครัฐ เป็นฐานข้อมูลสำหรับการตรวจสอบการให้ความช่วยเหลือเกษตรกรในกรณีเกิดภัยพิบัตินะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ข้าวนาปีนะคะให้นับวันงอกเป็นวันปลูก เริ่มให้แจ้ง 16 พฤษภาคม 2565 เป็นต้นไป พฤษภาคม มิถุนายน กรกฎาคม แจ้งหลังปลูก 15 ถึง 60 วัน เกษตรกรรายเดิม แปลงเดิมที่เคยขึ้นทะเบียนเกษตรกรกับกรมส่งเสริมการเกษตรมาแล้ว สามารถแจ้งปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรด้วยตนเองผ่านฟาร์มบุ๊กแอปพลิเคชันได้ด้วยตนเองนะคะ การขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรรายเดิม แต่เพิ่มแปลงใหม่ และเกษตรกรรายใหม่แปลงใหม่นะคะ ขอให้เกษตรกรยื่นคำร้องขอขึ้นทะเบียนเกษตรกรโดยการกรอกแบบคำร้องทบก 01 พร้อมหลักฐานแสดงสิทธิการใช้ประโยชน์ในที่ดิน ยื่นต่อเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอที่เกษตรกรปลูกพืชอยู่ กรณีมีแปลงที่ทำการเกษตรหลายพื้นที่หลายอำเภอ ให้ยื่นที่สำนักงานเกษตรอำเภอที่ตั้งแปลงหลักนะคะ อำเภอที่มีจำนวนแปลงมากที่สุด อัปเดตล่าสุดจากเพจ Facebook สำนักงานเกษตรจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรแจ้งขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรปี 2565